พี่น้องคะวิไลลืม วิไลออกจาก สถานีรถไฟแล้ววิไลออกจากสถานีรถไฟแล้ววิไลลืมดึงแมสออกพอละแม่ย่างไปไสเขาก็เหลียวเบิ่งแต่หน้าเขาเหลียวเบิ่งไว้คือเขาคือสิว่าอีนี่คือบ่ถอดแมสเพราะว่ายามเราขึ้นรถไฟเราต้องใส่แมสค่ะพี่น้องคะเวลาเราขึ้นรถไฟเราต้องใส่อันนี้เนาะแต่พอจากออกสถานีรถไฟมาวิไลลืม เป็นหยังวิไลจึงยืนคนเดียวพ่อใหญ่ไปธุระค่ะพ่อใหญ่ไปธุระอีก2สถานี วิไลก็เลยลงตรงที่มารีพัฒน์เนาะค่ะพี่น้องคะเขาก็เริ่มจัดเป็น นี่แหละจ้ะเขาก็เป็นตลาดคริสต์มาสแล้วเนาะในถนนคนเดินหรือว่าถนนมารีพัฒน์เนาะจ้ะเนาะถ้าเป็นนี่เขาก็สิเอิ้นว่าอัลสตาร์ประมาณนั้นล่ะค่ะนี่ค่ะพี่น้อง วิไลก็ว่าเป็นหยังเขาคือเหลียวเบิ่งหน้ากูแท้ธรรมแท้วิไลบ่ถอดแมสค่ะพี่น้องคะ วันนี้วิไลก็เดินคนเดียวตอนออกจากสถานีรถไฟมาวิไลงงกูสิเดินมาจั่งใดวะ <laughs> ครั้งแรกมันก็งงธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกก็ธรรมดาล่ะแต่มื้อนั้นพ่อใหญ่มาส่งแล้ว พ่อใหญ่ก็เดิน พ่อใหญ่ก็ขี่รถไฟไปต่อเนาะค่ะพ่อใหญ่ไปส่งแล้ว คลิปก่อนๆของวิไลก็เคยพามาเที่ยวเนาะค่ะเนาะอันที่เหลียวเห็นเป็นตุ๊กตาอยู่ทางเทิงน่ะถึงเวลาประมาณ5โมงกว่านี่คือไรแล้วล่ะพี่น้องค่ะวิไลจำบ่ได้แต่วิไลก็คิดว่าประมาณนั้นล่ะ10 17เนาะ17หรือ18นาฬิกาแล้วมันก็สิหมุนของมันเองนิ่วๆๆๆเนาะค่ะเขาก็สิเป็นไปตามอัตโนมัติของเขาเนาะค่ะ คนมากมายคนเดินหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลบ่กล้าสิถ่ายหลายเนาะบางคนเขาเจ้าอาจสิว่าให้ถ่ายได้แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่ให้ถ่ายมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะวิไลบ่ขอถ่ายเนาะค่ะวิไลขอเอานิดๆหน่อยๆแค่บอกแค่เล่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะจ้ะ เขาก็เริ่มมีพวกตลาดคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะพวกเป็นของเป็นหยังโอ๊ยมันก็เป็นไฟแป๊บๆๆๆๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ <laughs> น่ารักบ่ค่ะพี่น้องคะ วิไลจำได้ปีที่แล้ววิไลก็มายืนถ่ายตรงนี้แหละค่ะเป็นตุ๊กตาเป็นของเล่นของเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง จำได้ว่าวิไลก็มายืนอยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาสิจัดอีกแบบหนึ่ง สำหรับเด็กน้อยนะคะพี่น้องคะเขาจัดไว้หน้าร้านเนาะค่ะ
Oh, da gibt's die Keksbäckerei von den Bären.
Ein Bären, ne?
Da ist die süße Hexe. Da ist die böse Hexe in dem Hexenhäuschen.
เป็นหน้าร้านของเล่นเด็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะวิไลจำได้ว่าปีที่แล้ววิไลก็มายืนอยู่ตอนตรงนี้ละเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ <laughs> วิไลเจอเพื่อนแล้วค่ะพี่น้องคะวิไลเจอเพื่อนแล้วเบิ่งคุณหมีเฮ็ดหยังนะคะพี่น้อง <laughs> เบิ่งคุณหมีกอดขวดหยังค่ะพี่น้องคะวิไลเจอเพื่อนแล้วค่ะสงสัยจะเมาหลับคือกันค่ะแจ็คกไมเซอร์พุ่นนะคะพี่น้องคะ
Ja, der hat was getrunken und dabei ist er eingeschlafen.
Er hat getrunken. <laughs>
Oh, der schneidet die Rose.
นี่เป็นต้นสนเขาเจ้าตัดเป็นต้นมาเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะต้นบักใหญ่ต้นเดียวเอิงเทิงเลยค่ะมาตั้งตรงนี้เนาะ วิไลบ่ฮู้สิไปถ่ายหม้องใดคนมันเยอะนะคะพี่น้องค่ะวิไลบ่อยากจะเอา ถ่ายเอาหน้าผู้คนเข้ามาหลายเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นจุดสถานที่คนเดินมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็มีร้านค้าเนาะค่ะเนาะเป็นร้านขายนั่นค่ะเป็นเขาเอิ้น ไว้นักอิหยังตลาดคริสต์มาสเขาเนาะค่ะเนาะนั่นค่ะก็มีร้านค้ามีขายไวน์ร้อนมี เป็นพวกของที่ระลึกของ ประจำเทศกาลคริสต์มาสล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ได้แต่เดินเบิ่งเดินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ยืนอยู่ใต้ต้นสน ผู้คนมากมาย <laughs> จะทำยังไงดีคะพี่น้องคะมีการ์ดแต่ว่า วิไลบ่กล้ารูดวิไลพ้อของซื้อแล้วแต่ว่าวิไลบ่กล้าสิรูดเพราะว่า วิไลก็รู้เบอร์รู้หยังอยู่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าวิไลเฮ็ดบ่เป็น <laughs> สงสัยก็ต้องได้ท่าพ่อใหญ่ล่ะค่ะพ่อใหญ่บอกว่าเธออยากซื้อหยังเธอก็ซื้อเธออยากเฮ็ดหยังเธอก็เฮ็ดเธออยากดื่มเธอก็ดื่มเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราสิโทรหาวิไลนะคะพี่น้องคะตั้งแต่ว่า วิไลบ่กล้าเฮ็ดเพราะว่าวิไลมีการ์ดเป็นของเจ้าของวิไลมีนั่นเป็นของเจ้าของแต่ว่าวิไลบ่กล้ารูดวิไลบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดแต่พ่อใหญ่ก็บอกพ่อใหญ่ก็สอนน่ะค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่สอนว่าเฮ็ดจั่งซี้เด้อเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้แต่ว่าวิไลก็บ่กล้าวิไลมีเงินติดตัวอยู่50ยูโรตอนนี้แต่ก็ว่าวิไลก็บ่ทันได้อยากกินอยากดื่มหรอกค่ะก็ย่างเล่นเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ชมของชมหยังไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็มีร้านค้ามีอิหยังวิไลก็ย่างไปแต่ว่าวิไลก็บ่กล้าถ่ายเนาะค่ะยามวิไลสิถ่ายคนเพิ่นเบิ่งมากล้องมันเข้ากล้องมันก็บ่ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็เลยเอามายืนหลบๆหลบอยู่ใต้ต้นสนนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาวิไลใส่เบิ่งนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ <laughs> มายืนอยู่ใต้ต้นสนกับพี่น้องค่ะยืนอยู่ใต้ต้นสนคุยแว่วๆๆๆอยู่พี่แหละค่ะพี่น้องค่ะวิไลบ่กล้าเนาะค่ะวิไลบ่กล้าที่ว่าสิถ่ายเพราะว่าคนหลายถ่ายไปมันก็บ่ดีเนาะค่ะอู้ <laughs> ฝรั่งมาเล่นเนาะค่ะยามเราถ่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะยามเราถ่ายหรือว่ายามเราเดินไปผู้คนบางคนเขาเจ้าก็บ่มักบางคนเขาเจ้าก็โอเคเนาะค่ะแต่ว่าสิถ้าเข้ามาหลายมันก็หลายโพดแต่ว่าถ้าเป็นตลาดเป็นหยังมันก็นี่มันหนามันแน่นโพดค่ะมันมีทุกจิตมีทุกจุดมีทุกหม้องวิไลก็เลยบ่กล้าค่ะพี่น้องค่ะขอเอาแต่ว่าวิไลขอแอบๆนะคะเนาะพี่น้องแต่พี่น้องก็สิรู้อยู่ดอกว่าเทศกาลของคริสต์มาสหรือว่าเป็นมื้อตลาดอิหยังของเขามันก็สิมีทุกเมืองทุกนั้นมันก็สิมีคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะเอาค่ะพี่น้องคะรู้สึกว่า ต้องไปใช้เงิน50ยูโรนี้ก่อนแล้วค่ะอันซื้อของซื้อหยังค่อยว่ากันเดี๋ยวถามพ่อใหญ่เนาะค่ะพี่น้องพ่อใหญ่ไปธุระแป๊บหนึ่งนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmare.
หลังจากเอากล้องไปแอบตั้งไว้ร้านนั้นไวน์ฮ้อนพี่น้องคะแต่เพิ่นก็ไปแล่นโพสท่านั่นท่านี่เอ้าแม่ใหญ่อันนั้นก็จั่งใดจั่งมายืนบังกล้องกันเนาะค่ะพี่น้องคะหลังชักภาพแชะภาพได้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะเวลามันก็ค่ำลงค่ำลงจริงๆเวลามันบ่ทันค่ำดอกว่าแต่ว่าบ้านเพิ่น4 โมงมันก็มืดแล้วเนาะพี่น้องคะพ่อใหญ่ก็มาถึงก็มืดพอดีค่ะ วิไลก็ยืนจุดที่ยืนถ่าก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าตรงนี้เด้อเดินมาตรงนี้เด้อทุกปีทุกปีเขาสิตั้งไว้ตรงนี้เด้อว่าซั่นว่าก็บอกพ่อใหญ่มาพ้อกันอยู่ตรงนี้จุดนี้เนาะค่ะพี่น้อง น้องคะเรื่องราวของพระเยซูท่านเนาะมาเกี่ยวกันอย่างไรในวันของคริสต์มาสเนาะนะพี่น้องเนาะเกี่ยวกันหยังเขาเจ้าจุดไฟสี่ เขาเจ้าจุดเทียนสี่ดวง4 อาทิตย์ก่อนสิถึงปีใหม่หรือก่อนสิถึงคริสต์มาสมันแปลว่าอีหยังพระเยซูมาเกี่ยวกับอีหยังมีวันหยังแล้วก็มีวันหยังในจนกว่าสิไปของหมดเดือนธันวานี้เกี่ยวของกับพระเยซูเป็นจั่งใดวิไลขอโทษขออภัยใต้ต้นปักตูมเด้อค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปเบิ่งใน Google เอาเด้อค่ะพี่น้องเนาะ
Wow, Wilai, er hat ein gutes Shopping, hat gut eingekauft. Wilai have a good shopping today. Der Koffer ist voll. <laughs> Okay, that's the same. Das ist der richtige.
ของใหม่พี่น้องของใหม่เฮอของใหม่
<laughs> Ja, das ist falsch, das hat Rollen.
เฮอ ของ ใหม่
Das hat, schau mal, das hat da Rollen. Du musst das nicht tragen, das hat Rollen. Mano.
พี่น้องปองปายคะข่อยเดินตั้งแต่อีตะเวนขึ้นเช้าบัดจนนี้จนว่าค่ำแล้ว Wie viel Uhr jetzt?
5 Uhr.
อ๋อ 5 โมงแลงเนาะค่ะพี่น้องคะพ่อใหญ่ว่าอย่าฟ้าวเมือเฮาเบิ่งไฟซะก่อนว่าซั่นว่า ถนนมาลีพัฒน์เนาะค่ะพี่น้องคะวิไลก็ได้กระเป๋าใบหนึ่ง <laughs> อันย่างอยู่เหมือนมือวิไลรูดการ์ดบ่เป็นพ่อใหญ่มาจังมารูด <laughs> ของเจ้าของ อยากหัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
Eben, eben. Kriegen wir alles wieder. Wir geben es zwar her, aber wir kriegen es wieder. Das ist bloß ein, ja.
ไวน์ฮ้อนวิไลบ่ค่อยมักกินเท่าใดค่ะพี่น้องคะมันว่ามันร้อนๆเนาะให้พ่อใหญ่กินผู้เดียวแต่ก็ซิมกับพ่อใหญ่ มื้อนี้ช็อปสุดแล้วได้กระเป๋าอันหนึ่งได้สมุดเล่มหนึ่ง เงิน YouTube ข่อยไปแล้วค่ะพี่น้องคะ My girl for YouTube go away วิไลเดินก่อนเรามืดมือพี่น้องคะก็ต้องว่า <laughs> วิไลบ่กล้ารูดบัตรสุด <laughs> วิไลบ่กล้าซื้อหยังจ้ะ ก็ซื้อแต่กินซื้อแต่น้ำกินเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้บัดซื้อของเห็นกระเป๋าเห็นหยังก็บ่กล้าซื้อบ่กล้ารูดพ่อใหญ่บอกให้หัดรูดเอาบัดนี้พอพ่อใหญ่มาแล้วก็เลยเข้าไปซื้อได้กระเป๋าเดินทางล่ะค่ะเพราะว่า เอาใบน้อยเนาะสำหรับที่ยามเฮามาเฮาแบบว่าหรือว่าเฮาไปเฮามาเฮาบ่ต้องซื้อ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ บ่ต้องจ่ายค่ากับโหลดกระเป๋าแหมค่ะสำหรับว่าเฮาบ่ได้เอาหยังมาก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยว่าอั่นวิไลอยากได้มาโดนแล้วค่ะวิไลไปเบิ่งอยู่ร้านอันไอออยโลก็ประมาณ40-50 ยูโรหรือว่า30 ยูโรประมาณนี้ล่ะอันนี้มัน5เอ้ยบ่แม่น60อันนี้มัน60 ยูโรค่ะพี่น้องค่ะเงิน YouTube วิไลได้มา98 ยูโรไปแล้วค่ะ <laughs> เอากับพี่น้องค่ะก็พ่อใหญ่ดื่มไวน์แล้วแล้วเนาะก็สิย่างเบิ่งไฟจักหน่อยค่ะแล้วก็สิกลับบ้าน เพราะว่ายังบ่ทันได้รองเท้าค่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ handsome man.
Stars and I.
Schön, schau. Schön. Hallo. Hallo, handsome man.
Meiner
<laughs> เริ่มหิวแล้วแม่นบ่ Hungrig, gell?
Ich bin hungrig.
<laughs> เริ่มหิวแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านเฒ่าไป
Was? Bah.
ไป home
Bah.
ไปไป <laughs>